คือที่นี่เทคนิคพิเศษของเขาที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ เกี่ยวกับการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นแผลที่เล็กมาก แล้วก็การเย็บเนี่ยจะเป็นแบบเย็บที่แบบเขาเรียกว่าเนา เป็นการเนา คือเมื่อก่อนเนี่ยต่ายเคยเกิดอุบัติเหตุรถชนนะนะคะ จมูกเนี่ยหมอจะเย็บเนี่ยก็คือไม่กล้าให้เย็บเลย ไม่เย็บเลย เพราะกลัวว่าจะเป็นแผล คือเป็นคนที่ห่วงผิวมาก ทีนี้นะคะ หลังจากวันแรกเนี่ย ยี่สิบสาม ชั่วโมงเรามาไลฟ์แล้ววันนั้น หลายคนก็เข้ามาดูแผล มันเพิ่งเย็บสด ทุกคนมันก็จะมีแบบคอมเมนต์เข้ามา แล้วมันเป็นครั้งแรกที่เราทำศัลยกรรมเนาะ แต่เราก็คิดว่ามันมันมันดีขึ้นมันต้องดีขึ้นอ่ะ ทุกคนก็บอก เอ๊ะ ยังเห็นรอยเย็บอยู่เลย ก็เลยต้องอธิบายทุกคนฟังว่ายังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หลังจากนั้นนะคะ ต่ายก็มาล้างแผลทุกวันตามที่คุณหมอหรือว่าคลินิกเนี่ยเขาแนะนำ คือการทำแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ในเรื่องของแผลเนี่ย หลีกเลี่ยงจากการติดเชื้อ คือหลายๆคนเนี่ยยังคิดว่าการทำศัลยกรรมทำเสร็จเนี่ยจะต้องนอนแบบพักฟื้นนอน นอนเป็นผัก <laughs> นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะทุกคน แล้วต้องคิดว่าตื่นมามันต้องเจ็บต้องทำอะไรไม่ได้ ซึ่งตรงกันข้ามอยากให้ทุกคนคิดใหม่นะว่า ตอนนี้เนี่ยอย่างการทำศัลยกรรมของต่ายเนี่ยคือมาล้างแผลทุกวันมันจะมีการฉีดยานะคะลดบวม แล้วก็อบด้วยแสงนะคะ แล้วก็จะมีการล้างแผลหรืออะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยพอมันบวมเนี่ยต่ายก็เพิ่งรู้นะว่าคุณหมอให้วิ่งบนลู่วิ่ง วิ่งทำไม <laughs> คือมันมันเหมือนแบบเป็นการเบอร์หรือหรือเทคนิคอะของคุณหมอไต่วิ่งหนึ่งชั่วโมงนะวันนั้นก็ไลฟ์ไปด้วย บวมลดไปเลยค่ะ วันนี้ครบหนึ่งเดือน วันนี้แต่ต้องฉีดยาเพื่อที่ป้องกันผังผืด แล้วระหว่างที่ช่วงที่ หลังจากที่ต้องดูแลแผลนะคะ ที่นี่ดูแลดีมากๆค่ะ มีบริการแม้กระทั่งสระผมให้ด้วย เพราะว่าเรื่องของการติดเชื้อสำคัญมากและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยในการทำศัลยกรรมต่ายขอเน้นเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าศัลยกรรมเราจะทำที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เขารีวิวหรือโปรโมท แต่สิ่งสำคัญคือความปลอดภัยและประสบการณ์ชื่อเสียงของสถานที่ที่เราจะไปทำ